นี่มันที่ไหนกันเนี่ย
ปูบู ปู
นายพาเรามาที่ไหนเหรอสล็อต
อุ้ย
อ้าวที่นี่ก็คือสถานที่ที่พวกเราจะไปเลี้ยงเด็กกันยังไงล่ะดูสิทุ่งข้าวโพดดู
อุ้ม ข้าวโพดเลยนะเละ
โอ้ยสล็อตแล้วนายกินข้าวโพดเหรอนั่นน่ะเหลืองๆเต็มปากเลย
อะไร
อันนั้นฟันเหลืองอันนั้นฟันเหลือง
ไม่ใช่เลยนี่มันฟันกรามฉันเองมันอาจจะเหลืองนิดหน่อยเพราะว่ามันอาจจะเกิดจาก การไม่แปรงฟันอะนะแต่การไม่แปรงฟันมัน
ใช่
แหวะ
ไม่ดีนะทุกคนวุ้ย
เออเฮ้ย
สู้ฟันฉันก็ไม่ได้ใช่ไหมฉันขาว
เฮ้ยเราได้เงินตั้งเยอะนะ
เอางี้ดีกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวพวกเราอะไปนั่งรถเพื่อไปที่บ้านของเด็กคนนั้นกันเลยดีกว่าไหมไป
โอเคโอเคโอ
โอเค
นี่
เค
มา
อยากเลี้ยงเด็กแล้วนี่
ได้เงินจ้างตั้งเยอะแยะ
เวลา4 ทุ่มตรง
ว้าว
โอ้ยใช่ที่นี่จริงๆเหรอจุ๊บแจงตามเลขที่ที่บอกอ่ะ777ถนนวิลเลียมวิลโลอะไรเนี่ย
จะ
วิลโลสตรีทใช่ที่เนี่ยแหละมันอยู่หลังเดียวทุกคนดูดิ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้
นี่ไงมีบ้านเลขที่อยู่
อ๋อเออใช่บ้านเลขที่ก็อยู่ตรงนี้จริงๆด้วย
เขาจ้างเราจริงเหรอ
นี่พวกเราถูกว่าจ้างมาจากครอบครัวหนึ่งนะเขาบอกว่าให้เรามาดูแลเด็กแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเองแต่มันดูแปลกๆมากเลยว่าทำไมเขาถึงไม่เปิดไฟอะไรเลยอ่ะ
เออแต่มันไป เออไปเปิดไฟข้างในไหม
งั้นเราไปเปิดไฟกันไหม
เออ
โอเค เราจะเข้าบ้านเขาได้เลยเหรอ
เอาก็เราเป็นพี่เลี้ยงไงู
สภาพบ้านด วินเทจดีเนาะ
เฮ้ยเขาจ้างเรามาแล้ว
สภาพบ้านไม่น่ามีตังค์นะแต่แบบเขามีเงินจ้างใช่ไหม
ใช่เขาจ้างเรามาคืนหนึ่งแค่5,000 โอ้โฮ
เออ อุ้ยกินชาบูได้
อุ้ย
เอาจริงๆนะมันแพงนะแบ่งกันคนละ
เยอะเลย
โหดมากเลยนะ
1,200 1,300ได้เลยอะ
ไป
มันเข้าเลยเห็นแก่เงิน
เค
เพื่อน
อุ้ยเขาเปิด
โอ้โฮบรรยากาศในบ้านนี่มันบ้านคนรวยชัดๆเลยดูสิมีเปียโนด้วย
โอ้
แต่เขาเปิดทีวีไว้แต่ไม่เปิดไฟ
แต่ว่า เราเปิดไฟก่อนดีไหมมันมืด
ฉันเปิดไฟให้อะตรงเนี้ยอะ
สงสัยเจ้าของบ้านเนี่ยน่าจะออกไปจ่ายตลาดแหละมั้ง
มากเลย
ฉันปิดทีวีก่อนแล้วกันนะโอเคพวกเราเปิดไฟทีละจุดทีละจุดได้เลย
เปิดไฟก่อนนะ มืดจัด
ตรงนู้นก็มีโคมไฟอยู่นะ
ฉันเปิดให้อะ
โอเคเปิดเลยเปิด
จุ๊บแจง
เออ
เลยอุ้ยใครดัน
เรียบร้อยแล้วโอ้ดูดีขึ้นเยอะเลยนะเนี่
โอ้โฮ
เฮ้ย
อยู่แค่นิดเดียว
ย
ผมขี่คอสล็อตอยู่
ว่าแต่เด็กๆอยู่ที่ไหนกันหรอ นี่เรามาเป็นพี่เลี้ยงเด็กนะ ได้ข่าวว่าเจ้าบ้านบอกว่าเขาชื่อลิลี่อะ
ฮัลโหลไอ้หนู
ลิลลี่อยู่ไหน
อ๋อน้องน้องลิลลี่เห
ลิ
นี่อยู่
รอจ๊ะ
ลี่อยู่ไหนจ๊ะ
ไหน
ลิลลี่จ๋า
ฉันเป็นพี่เลี้ยงเด็กคนใหม่ของเธอจ้
ใช่
พี่
า
เลี้ยงเด็กเขาได้เลย
เลี้ยงเด็กมาแล้วจ้า
ลิลลี่ครับ
ลิลี่เฮ้ย
เลยเลย
ฉันคิดว่ามีเสียงแปลกๆดังมาจากห้องนั้นนะ นั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
ไปดูดิ
ฉันคิดว่าน่าจะเป็นลิลี่อะพวกเราลองไปแนะนำตัวให้เธอรู้จักไหมเธอจะได้ไม่กลัวเรามากันตั้ง4 คนแน่
งั้นเราลงไปดูกัน มาปะ
เออน้องอาจ
เออเผื่อเขาจะกลัว
ไปไปไป
ตกใจ
ก็ได้นะ
สวัสดีจ้าลิลี่โอ้โห
ลิฮะ
ไหน คือลิลลี่อะฮะ
เอ๋ยจะทำไม ลิลี่หน้าตาแบบนี้อะ
เฮ้ยคุยดิคุยดิคุยดิ
นี่ลิลลี่เหรอ
หวัดดี สวัสดีค่ะ หนูชื่อลิลี่ค่ะ
โอ้โห
หนูหิวค่ะ
โอ้ตายแล้ว
ทำอาหารให้หนูกินหน่อยได้ไหมคะ
โอ้น้อง
โอ้
เออ
น่า
โอเคเลยจ้าทำไมเสื้อผ้าเธอดูเปื้อนเลือดจังเลยละจ้าลิลี่
โอเค งั้นเดี๋ยว ฉันจะทำอะไรให้เธอกินเอง เพื่อน
คือว่าหนูเนี่ยเพิ่งออกไปเล่นโคลนมานะคะ
เออ
อ๋อ
อ๋อ
ก็ว่าอยู่ฝนตกแบบนี้เด็กๆก็คงอยากเล่นโคลนตอนที่พ่อแม่ไม่อยู่แหละเนาะ
เออ ครับโอ้โห
เออเพื่อนฉันถามมาดีกี่บาทนะที่เขาจ้างเรามา
5,000
5,000
ผมไม่นี่
ฉันแบ่งให้พวกนาย3คนเลยฉันกลับบ้านก่อนละ
เฮ้ยใจเย็นดิอูมาด้วยกันแล้ว
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ใจเย็นดิ
อุ้ยเรามาเราก็ต้องอยู่ด้วยกันดิจุ๊บแจงมาทำอาหารให้เธอกินดีกว่า
สุขภาพ
ไหน
อืม
ลิลลี่เหมือนผ่านโอ้ผ่านอะไรมาเยอะมากเลย
ดูซิมีอาหารอะไรพอที่จะทำได้บ้างอ่ะเดี๋ยวฉันเช็คตู้เย็นแป๊บนะ
มีนมด้วยเพื่อน
งั้น
โอ้ในตู้เย็น
ทำ
เหมือนไม่มีของอะไรเลยอะ
เฮ้ยเช็ค
แล้วนมอ่ะนมหมดอายุหรือยังพี่กิต
ลองดูดิ
เออ จุ๊บแจงในไมโครเวฟมีอะไรป่ะ
เช็คแป๊บเช็คแป๊บ
ไม่มีนะมีเหมือนเลือดไก่อะดูดิ
อี
เอ่อไม่มีฟู้ดเลยเออไม่มีอาหารเลยอะ
ไม่มีอาหารอะไรกินได้เลย
ทำไงดีอะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็สั่งพิซซ่าสิคะ
ฮะ
โอ้ใช่ถ้าเราสั่งพิซซ่าเราก็ได้กินกันหมดเลยนะ
ไปไปเรา สั่งพิซซ่ากันดีกว่า
โอเคงั้นเดี๋ยวฉันโทรสั่งพิซซ่าเอง
โอเค
ลิลลี่รอแป๊บนึงนะจ๊ะเดี๋ยวคุณลุงกิตสั่งพิซซ่าให้จ้า
<laughs> ลุงย่นลุงย่น
ไปจ้ะ
ได้ค่ะลุงกิต
ลิลลี่ ลิลลี่เอาจริงนะไปอาบน้ำก่อนก็ได้นะ
ไปพี่กิตไปโทรไปเลยไปเลยหน้าที่ของ
ไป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 
มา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 โทร
เธอ
แจ้งสั่งอ่ะเออ
แล้วนะ
โอเค
สั่งเลย
เธอเลยจ้ะฮัลโหลกริ๊ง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 
เอ
ตุ๊ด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 
สวัสดีครับ ร้านโทนี่พิซซ่ายินดีให้บริการครับ รับอะไรดีครับผม
อยากได้พิซซ่าถาดใหญ่นะครับอ๋อเพิ่มชีสแล้วก็เนื้อด้วยค่ะ แล้วก็เพิ่มเนื้อด้วยนะครับขอเป็นเนื้อแบบสดๆค่ะเนื้อสดๆเลยครับเอ๊ะมันแปลกๆหรือเปล่า
อ๋อ อุ้ย อะไรนะ
ให้ส่งที่ไหนดีครับ
พวกเราอยู่ที่บ้านเลขที่777 Willow Street ครับ
เฮ้ย อย่าล้อเล่นนะเพื่อนยาก
นะ
นี่
คืออะไร
ฮะ
คุณหมายความไงครับ
อะ
เราไม่ล้อเล่น
อะไรคือล้อเล่น
เราไม่ได้บอกนะ
นะ
เราเล่นนะเด้อ
เออ
จะล้อเล่นตรงไหน
อ๋อแน่นอนสิ ก็ล้อเล่นนะสิ ก็บ้านหลังนั้นมันถูกไหม้มอดไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวเวลาจะ
เดี๋ยว
ตอนนี้5 ทุ่ม
อุ้ย
ลิลลี่
หนูเบื่อแล้วนะคะ มาเล่นกันเถอะ
อยากเล่นอะไรอ่ะ
พวกคุณซ่อนส่วนหนูจะหานะคะอุ้ย
ฮะซ่อนที่ไหนอะ
เฮ้ยไม่รอมันปิดไฟอ่ะเฮ้ยเสียงคนเรา
เดี๋ยว
เฮ้ย
น้องน้องนับเร็วมากเลย
ซ่อนไหนซ่อนไหน
3 2 1เฮ้ยฉันกลัวหาที่ซ่อนเร็ว
ขึ้นบน
ซ่อนบน
ที่ไหนอะ
ไหมเพื่อน
ลิลลี่พวกเราไม่เล่นนะปิดไฟแบบนี้มันน่ากลัว
ลงฉันกลัวนะฟิตลิลลี่
เฮ้ยฉันได้ยินเสียงฝีเท้าดังมาจากตรงนั้น
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง อยู่ข้างล่างกับเพื่อน
ฉันว่าพวกเราควรไปเปิดไฟก่อนนะก่อนที่มันจะมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น
โอเคงั้นเราค่อยๆย่องไปนะเพื่อนนะ
ไปดิไป
โอเคเราย่องไปลิลลี่ลิลลี่เธออยู่ไหนเนี่ย
อุ้ยทางนู้นข้างหลังข้างหลัง
ทางใต้ดินน่าจะอยู
ไม่รู้
่ข้างใน
ใต้ดินเพื่อน
แล้วว่ากลัว
บ้านนะ
ฉันลงมาฉันลงมาแล้วเพื่อน
เฮ้ยนี่เจอทางใต้ดินแล้ว
โอเค
เร็ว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 
อยู่ไหนนะ
เออ
ฉันกลัวฉันกลัวจุ๊บแจงมีไหมอะมีไหมเครื่องปั่นไฟอะเอ้ย
โอ้ยอย่ามาไม่
มีฉัน
นี่นั่นแหละ
ลง
เฮ้ยเบเกอร์
เปิดเลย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 
ยกเบเกอร์ยกเบเกอร์ยกเบเกอร์เลย
ดูข้างหลังให้ด้วย
เฮ้ย
ดูอยู่ดูอยู่
โอเคเปิดแล้วเปิดแล้ว
เฮ้ยไฟติดแล้ว ลิลลี่อย่าทำอย่างนี้นะ
ลิลลี่พวกเราไม่เล่นแบบนี้เกมพวกนี้มันดู
น่า
แปลกๆอะ
แปลกอ่ะ
ขนลุกอะไม่เอาอะ
มันประหลาดมากเลยได้โปรดเถอะ
เอา แล้วก็ลิลลี่หายไปไหนอะ
แล้วลิลลี่หายไปไหนแล้วอะ
เอ้า
เราต้องหาลิลลี่แล้วนะ
ใช่
น้องไปไหน
ลิลลี่ ทุกคนช่วยกันหาลิลลี่แล้ว
โอเค
ไปดูทุกห้องเลยนะ
ไปด้วยกันได้ไหม
ได้ฉันว่าเรา
ไปด้วยกันเถอะฉันไม่ไหว
ก่อนฉันว่าน่าจะอยู่ห้องเดิมอะอยู่ใต้เตียงหรือเปล่าจ๊ะลิลลี่
รู้สึกขนลุก
ลิลลี่
เฮ้ยตรงนี้ไม่มีอะ
น้องหายอ่ะ
ดูใต้เตียงนี้มีเปล่าหรือว่าอยู่แถวหน้าต่าง
โอ้ใต้เตียงมีหญ้าแหลมๆขึ้นมา
อ๋อแสดงว่าตรงนี้น่าจะพื้นเขาเรียกพื้นแบบ
เป็นทะลุ
3D อะนะทะลุจากด้านล่าง
อ๋อ
ห้องนี้ไม่มีอ่ะเพื่อน
อ๋อ
โอเค
ไปห้อง
ตรง
ไปต่อ
อื่นดีกว่า
เอาห้องนี้ไม่มี
ข้างนอกข้างนอกอ่ะข้างนอกมีไหม
ข้างนอกเหรอ
ลองไปดู
เออเธอออกไปเล่นข้างนอกหรือเปล่า นี่ไม่เล่นนะจ๊ะเดี๋ยวฉันดูแถวๆรถให้นะจุ๊บแจง
โอ้ลงรถ
search เลย
โอเค
แถวนี้ไม่มีเลยอะ
อ่า ตรงซอกล้อรถไม่มีนะเพื่อน
โอ้ยฝนตกแบบนี้ถ้าเธอออกไปมีฝังปอดบวมแน่
ไม่มี
โอ้โห
นั่นน่ะสิ ข้างบนไหม
ฉันว่าเราควรขึ้นไปถามข้างบนไหม
ไป
ตกลงไอ้ที่เขาบอกว่าบ้านไฟไหม้นี่มันจริงหรือไม่จริง
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่บ้านสภาพก็ยังดูดีอยู่นะ
ห้องนี้ก่อนไหมห้องนี้ก่อนไหม
อืม
โอเค ลิลลี่จ๊ะ
เตียง ลอง search ดูสิ
เฮ้ยจ๋า
เฮ้ยเธอจะโผล่มาหรือเปล่าหรือเธอจะห้อยหัวลงมาจากเพดาน
อุ้ย
ไม่มีอ่ะ
ตรงนี้ไม่มีอ่ะ
อีกสองห้องอีกสองห้อง
ไปข้างหน้าเลยเพื่อน
นู่นหรือเปล่านู่นหรือเปล่า ในห้องน้ำ อาบน้ำอยู่หรือเปล่าจ๊ะเด็กน้อย
โอ้ กระจกแตกอะเพื่อนดูดิ
หาก่อนนะ
อุ้ยพวกเราไม่น่ารับงานนี้มาเลยนะฉันบอกเลยนี่มันน่ากลัวสุดๆเหลือแค่ห้องสุดท้ายแล้วล่ะ
ไม่เจอเพื่อน อีกห้องนึง
โอ้โหห้อง
จุ๊บแจง
ไปๆงั้นเราไปดูกัน
สุดท้าย น้อง
ขวามือ เฮ้ยฉันกลัว
มันห้องอะไรเอ้ยห้องอะไรอ่ะ
ห้องนอนห้องนอนปกติ
อุ้ยเป็นห้องนอนพ่อแม่หรือเปล่า
โอเค เธอ
คน
มีไหมดูสิ
อยู่ในตู้เสื้อผ้าไหมจ๊ะลิลลี่
อยู่ในลิ้นชักไหม
หรือว่าอยู่ตรงหน้าต่างเอ้ย
ไม่มีอ่ะ
เธออยู่ไหนอ่ะ
ว่าเขาอยู่ไหน
ไม่มีสักที่เลยอะว้าย
เฮ้ยเฮ้ยเปียโนมันดัง
เอ้ย
เฮ้ย
เสียงเป็นโนจากด้านล่าง เราต้องลงไปหาต้นตอเสียงนะทุกคน
โอเค อุ้ยดูรูปดิน่ากลัวจังเลย
เลย
บ้านหลังนี้มืดมากเลยอะถ้าเราไม่มีไฟฉายฉันบอกเลยว่าแย่ดีนะพวกเราพกมา
จริง
คนละอันเลย
เฮ้ยลิลลี่เธอเล่นเปียโนอยู่ตรงนี้หรือเปล่าจ๊
ลิลลี่
สวัสดีจ้า
ะ อุ้ย
ลิลลี่อยู่ไหนล่ะ
ลิลลี่
ฉันไม่ทันสังเกตตรงนี้มีหน้ากากด้วยหรือว่าลิลลี่จะชอบใส่หน้ากากแล้วเดินออกไปหาแบบว่าพิซซ่ากินหรือเปล่า
ผมไม่นะ
คนส่งพิซซ่าก็เลยกลัวเธอ
อืม
ดูเหมือนว่าเราต้องตามหาเธอรอบๆแล้วล่ะ
เฮ้ยลิลลี่
ลิลลี่เธอออกไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
เข้ามาเลยเดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก
เข้ามาเดี๋ยวนี้เลย คือว่า หนูทำตุ๊กตาของหนู ตกอยู่รอบๆนะคะ
โอ้โฮ
เฮ้ยไอเด็กนี่มันบ้าชัดๆแล้วอยู่ดีๆก็เอาตุ๊กตาไปกระจายไว้นอกบ้านเต็มไปหมดอะ
ใช่ดิ
อุ้ย
เราต้องเก็บตุ๊กตาของเธอ
บอกว่าจะเล่นเกม ตุ๊กตาตกอีก
โหตุ๊กตาน่ากลัวชิบเป่ง
ไหนดูดิ
ในตุ๊กตาโอ้โห
โอ
โอ้โห
สภาพ้
นี่ดูเหมือนว่าเธอจะดึงแขนตุ๊กตาออกไปด้วยนะ
ตุ๊กตาเยอะจัง
ฉันออกไปดูข้างหลังให้นะ
ผมไปกับสล็อต
มาเลยพี่กิต
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
เรา
สภาพตุ๊กตา
มาเร็วพี่กิตมาเร็ว
ครบ
เราจะเดินไปหลังบ้านอะ แล้วเราก็ไปเอาตุ๊กตา
เฮ้ยรอเราด้วยดิอย่าทิ้งกัน
เอาด้วยแยกกันนะ
โอ้โห
ไหน
ตอนแรกนึกว่านี่คือหน้าคนหน้าผีไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่อยู่นอกเพื่อนนี่
ตอนนี้ไม่มีโอเคไป
น้อง
เธอ
เรียบร้อย
วางไว้ข้าง
ทิ้งไว้
แล้วเพื่อน
นอกอุ้ยเอาโจ้ย
ข้างนอก หายไปตัวหนึ่งค่ะ หนูคิดว่ามันน่าจะอยู่ห้องใต้ดินนะคะไปเอามาให้หนูหน่อยเถอะค่ะ
เอ้า
ห้อง
เรายัง
ห้องใต้ดิน
ใต้ดินเห
เก็บไม่ครบเลย
โอ้
ที่จุ๊บแจงไป
รอ
ลิลลี่
เปิดไฟเหรอ โอเคโอเค
ไม่รู้อะ
ไป
มาเจอกันในห้องใต้ดินนะทุกคน
นี่ยังมีอีกตัวอีกเหรอ
โอเค
เธอโผล่ไปโผล่มาเว็บเว็บวับวับตลอดเลยอะฉันกลัว
เออ
นี่ไง เต็มเลย
ไหนบอกว่าตัวเดี๋ยวบอกว่าตัวเดียว
หาในกล่องไหม
เราต้องหาในกล่องอะไม่รู้มันอยู่ในกล่องไหน
อ่ะเรากล่องนี้แล้วกัน
เดี๋ยวฉันดูก่อน
ตรงนี้ไม่มีแฮะ
กล่องฉันไม่มีอะกล่องพี่ไม้มีเปล่า
นี่ไม่เจอเลยเพื่อน
เอาไม่กล่องผม search ไม่ได้อะ search ไม่ติด
เอ๊ะไม่รู้แฮะหรือว่าจะอยู่กล่องพี่ไม้
เอาไม่เจออะ
ไม่ได้อยู่ข้างล่างนี้นะจิลิลี่เธอลืมไว้ที่ไหนหรือเปล่าอะ
ใช่
แต่คิดว่ามันดึกแล้วพวกเราควรไปนอนกันได้แล้วนะ
ใช่ฉันก็เริ่มง่วงแล้วนะลิลลี่
นี่เธออยู่ที่ไหนอะเลิกหาตุ๊กตาเถอะเดี๋ยวเรามาหากันตอนเช้าดีไหม
เช้าก่อนค่อยเอาโว้ย
หนูเจอแล้วค่ะตุ๊กตาของหนู แต่หนูไม่อยากนอนค่ะ หนูอยากเล่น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 ต่อไปเรื่อยๆตลอดไป
โอ้ no
โอ้โฮ
ค่ะ นี่มันแย่มากเลยฉันคิดว่าเราควรที่จะออกจากที่นี่นะ
ออกจากที่นี่ก็
ไม่มีใครออกไปจากที่นี่ทั้งนั้น ต้องเล่นกับ
ว้าย
โอ้
หนู
โอ้ยตัวปะจะโหปะจะโหปะจะโห
โอ้ยโอ้ยลิลลี่เลย
พี่ไม้พี่อย่าหันมามองจะอยู่หลังสุดมันตามกันช่วยด้วย
ว้าย
โอ้ย
อ้า
หน้าตามันน่ากลัวเวอร์เฮ้ยมันจะตามมาไหม เฮ้ย
เอ้ยออกมาออกมา
เฮ้ยมันน่ากลัวไม่ออกมา
โอ้
เที่ยงคืน ฉันว่าเราออกไปเถอะเราไม่ต้องเลี้ยงเด็กแล้วอ่ะนี่น่าจะเป็นบ้านผีสิงจริงๆอ่ะ
สรุปมัน บ้านผีจริงๆอ่ะเพื่อน
ฉันก็ไม่อยากเลี้ยงหรือว่าที่นี่มันมีคนตายหมดแล้วเหรอแล้วลิลลี่เป็นผี
แล้ว
ไม่รู้ฉันคิดว่าเราควรออกทางประตูนะเอ๊ะ พวกเรากำลังจะเป็นบ้าไปหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้นี่มันเรื่องที่มันบ้าสุดๆไปเลยแล้วเราควรทำยังไงต่อไปดีเราควรทำยังไง
เออ ไงอะ
เราอยู่ที่นี่จริงเหรออุ้ยมันเป็นผี
ไม่รู้ฉันคิดว่าเธอน่าจะเป็นผีไม่ก็ปีศาจอะตามที่คนส่งพิซซ่าบอกเลยถ้าเราออกจากที่นี่แล้วก็แค่ขึ้นรถก็แค่ออกไปแล้วก็ลืมเรื่องนี้โอเคไหม
ไม่ได้เป็นผี
ก็ได้
โอเค
อุ้ยจะอุ้ยน้องอยู่หน้าบ้าน
มาเล่นเกมสุดท้ายกันเถอะค่ะก่อนที่หนูจะฆ่าคุณอะไรนะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
คือหนูตายมานานแล้วค่ะ และกระดูกของหนูก็กระจัดกระจายไปหลายที่เลย ถ้าคุณหากระดูกหนูเจอหนูจะไว้ชีวิตคุณก็ได้ มีเวลาแค่1 นาทีเท่านั้น รีบหน่อยนะคะ
โอ้โหกระดูก
โอ้โหลิลลี่
นี่ไงฉันเจอแล้วเล้งลิลลี่
เจอแล้ว
8 อันเลยเหรอ
ฉันต้องไปที่อื่นเร็ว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 
เอา 3 3 3 3 3โอ้โหอยู่
หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
ตรงนี้มีอีกตรงนี้มีอีก
ตรงลิลลี่เพียบเลย
โอเคสี่แล้ว
โอเค5 5
6 6 6
เฮ้ย
ตรงผมอีกหนึ่งตรงผมอีกหนึ่ง
พี่ไม้ได้ไหม
ได้กำลังคุยอยู่
เร็วๆหน่อยนะคะ
อีกหนึ่งอีกหนึ่ง
ใกล้ถึงเวลาแล้วโอ๊ยเร็ว
ตายแล้วโอ้
อุ้ยลิลลี่
ไป
ครบแล้ว
เฮ้ยสุรอตไปเร็วสุรอตไปเร็ว
เอ๊ะ
ทันไหม
ไปเถอะพี่กิตไป รีบออกจากที่นี่
เราหนีได้ยังไง
รีบออกจากที่นี่
เออพวกนายออกมาเร็ว
ไปก่อนนะจุ๊บแจงพี่ไม้บ๊ายบาย
ฉันไปหน้าบ้านฉันไปด้วยดิรอด้วย
ไม่ มันวิ่งไม่ได้มันเล่นแค่นี้
บ๊ายบาย
ไม่รอฉันด้วย ลาก่อนลิลลี่
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนนะเราขับรถมาแล้วรถเราไปไหน
เราไปรถหายไปแล้ว
โอ้โห
เอาละแล้วก็จบไปแล้วสำหรับพี่เลี้ยงเด็กจำเป็น1วันของพวกเราโอ้โห บอกเลยว่าเราเจอบ้านเด็กผีซะงั้นคิดว่าคนที่โทรมาจ้างเราเนี่ยก็น่าจะเป็นลิลลี่นั่นแหละนะ
โอ้โหเขาอาจจะเหงาก็ได้นะ
คือฉันสรุปให้เลย เขาเหงาไงเขาเลยจ้างคนมาให้เขาหลอก้
โอ
ใช่แต่ว่ายังไงพวกเราก็ปลดปล่อยชีวิตของเขาได้โดยการหากระดูกทั้งหมด8อันและเพื่อนๆล่ะคะชอบกันหรือเปล่าใครชอบเดี๋ยวก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อีกทีหนึ่ง โอ้ ใช่
subscribe พวกเราและลิลลี่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้ยฉันจะเป็นพี่เลี้ยงลิลลี่อ๋อขอให้
อุ้ย
แกคนเดียวเหอะ
นายโชคดีนะเพื่อนเราไปละบ๊าย
ไปดีกว่า
ไปเถอะ
บาย